ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ Line @tpm1980thailand Facebook @tpm1980thailand ฝ่ายขาย 02-157-1250 085-992-8486 ฝ่ายหลังการขาย 095-119-0033
สวัสดีครับ พบกับผมตัวแทนคลังสินค้าของบริษัท TPM 1980 จำกัด วันนี้เรามีสินค้าใหม่มาแนะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกันนะครับ นั่นก็คือแม่แรงตะเข้โหลดเตี้ย 3 ตันรุ่น TB-3TC ของบริษัท TPM 1980 จำกัด ซึ่งสามารถยกต่ำสุดได้ที่ 7.5 เซนติเมตรและยกสูงสุดได้ที่ 50 เซนติเมตรและสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 3 ตัน มีกระบอกลูกสูบไฮดรอลิกแบบคู่ที่ช่วยเพิ่มกำลังในการยกรถได้ดีขึ้น และที่สำคัญคือที่จับชายน้ำมียางป้องกันการลื่นไถลในขณะยกรถ ข้อแนะนำในการใช้งานแม่แรงตะเข้โหลดเตี้ยรุ่น TB-3TC 1. ไม่ควรยกแม่แรงตะเข้ค้างไว้ในขณะทำงานซ่อม เพราะอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ ดังนั้นเมื่อยกรถขึ้นแล้ว ควรนำสามขามาค้ำไว้ระหว่างทำงานซ่อม 2. ควรทำการอาจารบีแม่แรงตะเข้เมื่อรู้สึกว่ามีอาการฝืด สำหรับวันนี้กับผมตัวแทนคลังสินค้าของบริษัท TPM 1980 จำกัด ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หากท่านผู้ชมมีข้อสงสัยหรืออยากรู้ข้อมูลสินค้าเพิ่มเติม ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ใต้คลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ
ดูคลิปของบริษัทเราจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ